ค่ะท่านผู้ชม ทายสิต้นอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ นี่ ตอนนี้อยู่ที่ไร่สุขสมจิตค่ะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดู มุมกว้างๆ ต้นอะไรคะ นี่ ใบเรียวๆ มีใบเต็มต้นเลย ปาล์มนะคะ แต่อันนี้เป็นต้น อะไรเอ่ย ต้นมะพร้าวค่ะ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะคะ นี่ ปลูกเอาไว้ได้ประมาณ 3 ปีกว่าแล้วนะคะ นี่จะพาท่านผู้ชมมาดู เขาเริ่มออกจั่นแล้วค่ะ ตรงนี้จั่นมะพร้าวนะคะ โอ้โห จั่นใหญ่มากเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่ แต่ยังไม่มีความรู้เรื่องมะพร้าวสักเท่าไหร่ปลูกไว้นะคะ แต่ตอนนี้ออกจั่นแล้ว ใครที่มีความรู้เรื่องราวของมะพร้าวเนี่ย ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ ว่าเวลาที่มะพร้าวออกจั่นเนี่ย เราควรจะมีการบำรุงรักษายังไงนะคะ อันนี้ออกหนึ่งจั่นนะคะ แต่เดี๋ยวลองดูรอบต้นก่อน จั่นของเขาจะมีลักษณะแบบว่าแหลมๆเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ แล้วเขาก็จะแทงออกมานะคะ นี่ นี่หนึ่งจั่น ลองดูอีกซิ มีอีกไหม อ้าว มีสองจั่น นี่ นี่สองจั่นนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ ท่านใดที่มีความรู้ในด้านการปลูกมะพร้าวน้ำหอม ช่วยแนะนำได้นะคะ ว่าเราควรจะต้องมีการดูแล หรือว่าต้องทำยังไงในช่วงที่มะพร้าวออกจั่นนะคะ นี่ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ แล้วก็ที่ไร่เนี่ยก็ปลูกไว้หลายต้น อ้าว นี่อีกจั่นหนึ่งนะคะ นี่ นี่ กำลังโผล่ยอดออกมานะคะ โอ้ ต้นนี้สามจั่นเลยค่ะท่านผู้ชม ว้าว นี่นะคะ สามจั่นเลย ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ อยากรู้ว่าเราควรจะมีการดูแลบำรุงรักษายังไง มะพร้าวนะคะ นี่ก็ให้น้ำ ที่ไร่เราใช้น้ำบาดาลนะคะ นี่ น้ำบาดาล แล้วก็ให้ต้นไม้อย่างอื่นไป แต่รากของมะพร้าวเนี่ยเขาจะนะคะ ขยายยาวนะคะ ให้ตรงจุดนี้ จุดนี้ก็ได้น้ำนะคะ นี่ ขอคำแนะนำด้วยนะคะสำหรับท่านที่มีความรู้เรื่องมะพร้าวนะคะ เพราะว่าไม่มีความรู้จริง ๆนะคะปลูกไว้ตอนนี้ก็คิดว่าได้ผลแล้วแหละ เพราะว่ามะพร้าวมันออกจั่นแล้วประมาณ3 ปีกว่านะคะ เนี่ยอยากจะรู้ว่าจะทำยังไงให้มันได้ผลผลิตแล้วก็จันเนี่ยมันสามารถที่จะติดลูกนะคะ ได้นะคะ ลูกไม่ร่วงนะคะ นี่โอ้ก็ดีใจนะคะที่ปลูกมาแล้วแค่เห็นจันยังไม่เห็นลูกเนี่ยก็ดีใจนะคะ นี่ เพราะว่ารอคอยมานานเลยนะคะ นี่จันมะพร้าวจันนี้นะคะ นี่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 ถ้าเกิดท่านใดมีความรู้นะคะ ก็ช่วยบอกหน่อยนะคะว่า ขณะที่มะพร้าวออกจันเราควรจะใส่ปุ๋ยหรือว่ามีการดูแลรักษายังไงให้ติดลูกแล้วก็มะพร้าวเนี่ยไม่เป็นโรคนะคะ เพราะว่าในไร่จริง ๆ แล้วปลูกไว้หลายต้นเลยนะคะ เกือบ100กว่าต้นนะคะ แล้วก็จะโดนอะไรด้วงเนี่ยด้วงมันจะกัดคอมะพร้าวนะคะ แต่ต้นนี้ถือว่ายังโชคดีหน่อยนะคะ เป็นต้นที่สมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่ ท่านใดที่มีความรู้ช่วยแนะนำหน่อยนะคะ เรื่องราวของมะพร้าวน้ำหอมที่กำลังออกจันทร์เราควรจะดูแลรักษาหรือว่าใส่ปุ๋ยยังไงนะคะ ขอคำแนะนำด้วยนะคะ นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ มีเป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ นี่ อันนี้นะคะ ก็นำมะพร้าวที่แบบว่ามันเสียๆนี่ก็มาประดับประดาอยู่โคนต้นนะคะ โอ้ เนี่ยค่ะ ต้นแค่นี้ค่ะ มันออกจันแล้ว ก็แนะนำให้หน่อยนะคะ เรื่องราวของการดูแลมะพร้าว เพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้จริง ๆนะคะ เรื่องราวของการปลูกมะพร้าว แต่ตอนนี้ก็คิดว่าได้ผลแล้วชื่นใจนะ เห็นมะพร้าวออกจันแล้วนะคะ นี่ โคนต้นบางท่านเขาบอกว่ามันจะต้องมีการตัดแต่งกิ่งหรือว่าลอกกิ่งหรือเปล่านะคะอันนี้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่เนี่ยค่ะ ก็ปล่อยมันไว้แล้วก็ไม่ค่อยจะได้ตัดสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูคลิปหลายคลิปเขาบอกว่าอะไรบริเวณไอ้ตรงเนี้ยเขาจะเรียกอะไรนะใยใช่ไหมคะใยเขาบอกว่าอะไรให้ฉีกออก ฉีกออก บางคนเขาบอกอย่าไปตัดมัน อันนี้เราก็ไม่มีความรู้แล้วเราจะเชื่อตรงไหนดี ก็หลายท่านที่ดูคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่ามะพร้าวที่ออกจันหรือว่าเราควรมีการดูแลรักษามะพร้าวน้ำหอมยังไงนะคะ ขอความรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ เราอยู่ที่ไร่สุขสมจิตตำบลหนองรงอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ